คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ สูตรมังกรทอง จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับของมังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์นะครับ กดติดตามกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับ บวกสูตรนะครับ ตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับลาวพัฒนานะครับในเดือนกันยายนก็เดินทางมาถึงครั้งที่4นะครับ ครั้งที่4นะครับแอดก็เสียดายนะครับ FC พี่น้อง เม็ดเดียวของเรากลับหัวนะครับ ทั้งที่ใจชอบ9นะครับแอดคิมก็วันจันทร์น่าจะมี9นะครับ4ครั้งนะครับก็เข้าประมาณ3ครั้งนะครับ ครั้งที่4ไม่ได้ไปต่อ นะครับ9กลับหัวนะครับ FC พี่น้องนะครับ แอดได้6นะครับมันมา9นะครับ FC พี่น้อง9 4 3 9 4 9ออก39นะครับก็ทำเต็มที่สุดความสามารถนะครับพี่น้องก็ระแวงอยู่ นะครับว่า6วันจันทร์ไม่ค่อยขาดนะครับ แต่ว่า แอดก็ไม่ได้เอา6นะครับไม่ได้เอา9นะครับพี่น้อง นะครับ ก็ พลาดนะครับตรงครั้งที่4พลาดนะครับ ก็3ครั้ง4ครั้งพลาด3ก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดอยู่นะครับสำหรับใครที่อยู่ในบ้านได้เลขธูปปู่อยู่นะครับ39เต็มๆนะครับ ใครที่อยู่ในบ้านแอด นะครับ ก็ได้เลขธูปปู่ แอดก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็ได้มีที่พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรนะครับ ก็ระวังด้วยนะครับ ข้อสอบออก4ตัว ข้อสอบค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าออก4ตัว นะครับ จะออกมาค่อนข้างรับประทานให้ระวังให้ตั้งการ์ดสูงๆนะครับพี่น้อง ข้อสอบออก4ตัวค่อนข้างยากนะครับ เลข10หลักเอามาออกแค่4หลัก แอดก็ทำเต็มที่เช่นเคยนะครับ ผมรอบนี้จะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่า ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชค พารวยนะครับ ก็สอบวันพุธนะครับที่ 11 นะครับผมเดือน 9 67 นะครับ ก็ทำแม่งอยู่นะครับ ก็สอบ งวดที่แล้วนะครับ วันจันทร์ที่ 9 เดือน 9 นะครับแอดก็ไม่ได้กลับหัวขึ้นกลับขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเป็น 9 94 นะครับ49มันออก39นะครับ ก็โอเคนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะไปรับชมสูตรแล้วเข้ามาสรุปข้อสอบนะครับ ในเดือน กันยายนนะครับ เข้าก็คือละเข้านะครับ หลุดก็คือหลุดนะครับ งวดนี้นะครับ อุดอุ้ยปุ้ยเลย นะครับกลับหัวนะครับพี่น้องนะครับ ยอมรับนะครับว่าพลาดนะครับ มันก็มีพลาดมีหลุด 3-4 ครั้งนะครับ ไม่ได้ไปต่อนะครับ ครั้งที่4นะครับ เข้า3ครั้งนะครับ ผมพี่น้องนะครับ ก็ทำเต็มที่ นะครับ ก็ระวัดระแวงอยู่นะครับ ก็สอบออก4หลักน่ากลัวนะครับ งวดนี้ก็ออก4หลักนะครับพี่น้อง มีเลข6 1หลักนะครับ เลข4 2หลัก เลข8กับเลข2เลข4กับเลข2เลข8กับเลข2เป็น4หลักนะครับงวดนี้ก็มี4หลักนะครับพี่น้องก็จะมีหลัก หน่วยนะครับ10ร้อยพันนะครับ ก็จะมีเลข7นะครับ เลข3ก็เป็น2หลัก เลข8กับเลข9เป็น4หลัก ข้อสอบงวดนี้ก็ต้องระวังนะพี่น้องค่อนข้างจะโหดนะ ถ้าเอาข้อสอบออก5หลักหรือว่า6หลักค่อนข้างจะไม่โหดเท่าไหร่ นะครับงวดนี้แอดก็จะทำเต็มที่เช่นเคยชอบค่อยตาม นะครับ ตามตำรานะครับ เลขออก4หลักนี้ค่อนข้างจะโหดนะครับ จะมีเลข7เลข8เนาะ39นะครับ โอเคนะครับ พี่น้องก็คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรของมังกรทอง แอดก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นสูตรตารางวันนะครับ ของมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตร นะครับ มีสูตรมังกรทอง สูตรถุงเงินนะครับแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับสำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้ ใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นเป็นเลขกลางวันก็จะมีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ ข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคาร นะครับงวดที่แล้วนะครับ ถ้าแอดจับได้9กับ6นี่จะโสภาแอดจับได้6กับ4นะครับ แต่ว่ากลับหัวให้อยู่นะครับกลับหัวแต่ว่าตัวเจาะมันไม่มี3นะครับพี่น้องได้4 4 9เนาะแอดกลับให้6กับ4เป็น49นะครับ มันมา39พุทโธพุทธังกะละมังสังโฆนะครับ งวดนี้ก็ได้เฉพาะนะครับ ใครที่อยู่ในบ้านของแอดนะครับ ใครที่อยู่ในบ้านนะครับ จะได้เลขธูปบารมีพ่อปู่แม่ย่านะครับพี่น้อง รับสายด่วนก็ได้มา8 8ไปฝั่งหน้า นะครับสำหรับเลขรับสายด่วน87นะครับ ได้ฝั่งหน้านะใครเอา87ใครที่อยู่ในบ้านนะครับที่พี่น้องแอด ส่งให้นะครับ เลขธูปปู่ได้อยู่เนาะบางท่านก็ได้39นะครับ ก็ไปไม่กี่คู่นี่นะครับ เลขธูปปู่ลาวพัฒนางวดที่9เต็มคาราเบลนะครับ39บางท่านก็ได้ไป นะครับสำหรับสูตรแอดนะครับ49พุทโธ นะครับก็ละแม่งละแม่งอยู่นะวันจันทร์นี่9ไม่ค่อยขาด โอเคนะครับก็ถือว่ายังเข้า3งวดอยู่นะครับ ก็มีเลข9เลขหัวด้วยนะครับที่พี่น้องเลข7ก็มานะครับต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9 0กับ1คือเลขส่วนเกินสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน วันนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรของมังกรทองนะครับพี่น้อง5ตัวนะครับสูตรจากทางช่อง1ตัวรวมกันเป็น6ตัว นะครับมีสูตรจากทางช่องด้วยนะครับที่บวกออกมาได้มากที่สุดก็จะมีเลข2เลข4เลข5นะครับ เลข7นะครับเลข8แล้วก็เลข9นะครับ2 4 5 7 8 9นะครับสำหรับชุดวินที่คัดออกมาได้นะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับก็ทำเต็มที่เช่นเคยนะครับเน้นสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูด อยู่ที่8นะครับแล้วก็9รูด8กับ9นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับ8นะครับแอดจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับสำหรับเด่น8นะครับ เน้นนะครับถ้าชอบค่อยรูดนะครับเน้นรูดสายรูดเนาะ8ก็จะมี8 8ก็จะมี83เลขผสม นะครับ87แล้วก็89นะครับเด่น8จะเจาะให้3คู่ นะครับ FC พี่น้องประมาณนี้นะครับหรือใครกลัวพลาดก็จับเอาตารางชุดใหญ่เลยนะครับพี่น้องจะเป็น80 81 82 83 87 84 85 89ก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดสำหรับตัวที่2นะครับเน้นนะครับสายวิ่งสายรูด9นะครับก็จะมี09นะครับ29แล้วก็49นะครับประมาณนี้นะครับหรือพี่น้องกลัวพลาดจะเป็น09 19ที่คัดออกนะครับ49 59 89 79ก็ได้นะครับถ้ากลัวพลาดนะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับพี่น้องนะครับ3คู่โอกาสพลาดมันจะเยอะนะครับสำหรับพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดจับให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวัง87นะครับ29แล้วก็89แล้วก็49นะครับ สำหรับ3ตัวนะครับคัดพิเศษนะครับก็จะมีเลขผสมนะครับเป็น8190นะครับเลขที่คัดออกไป นะครับก็จะเป็น4883เลขผสม นะครับก็จะเป็น73 83นะครับสำหรับ6ตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่7 7 9 4 8 9 2นะครับสำหรับ ชุดตัวเด่นนะครับพี่น้อง6ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวัง88 99 9 กับ 6 ตัวเดียวกันกลับหัวด้วยนะครับผมพี่น้องนะครับเพราะว่าถ้ามา6แล้วก็จะว้าวุ่นตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชค พารวยเดินทางมาถึงครั้งที่4 4 ครั้งเข้า3นะครับก็ถือว่าเข้ามากกว่าหลุดนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ทางช่องแอดคิมนำโชค พารวยด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชค พารวยมานำเสนอนะครับ สำหรับวันนี้ FC พี่น้องจะได้ข้อสอบเม็ดเดียวหรือว่าเลขวิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กัดหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ